สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง ที่รักทุกๆท่าน สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า น้องปิงคนสวยวันนี้มาเที่ยว ตลาดน้ำสามพนาม หัวหินอีกรอบนะครับ วันนี้มากับน้องปิง นู่นไปดูแพะตรงนั้นลูก น้องปิงกับ ยายอิมก็มาเนี่ย ดีจ้าก่อนเลยสวัสดีจ้าก่อนน้องสวัสดีจ้าก่อนดีจ้า
ดีจ้า ดีจ้า
เออ
ไป
ไปไป นี่กระต่ายมีน้องกระต่ายด้วย นี่มีแพะด้วยมีแพะด้วย
พี่ปี๊บมาให้
อ่ะ
กระต่ายเร็ว
เนี่ย
ไปยืนตรงนู้นไปยืนตรงไม้
เนี่ยมาให้ตรงนี้ได้ลูก
ปิ๊งมาทางนี้ลูก หยิบยาวๆนะลูกระวังโดน กัดโดนนิ้ว อ้ำ พี่ปิ๊มมาให้ตัวนี้ลูกพี่ปิ๊มมาให้ตัวนี้อ้ำอ้ำอ้ำ อ้ำอ้ำ
อืม
อ้ำอ้ำ
อ้าม
อ่ะ
นะ
กินได้แล้ว
โอ้ไปให้นู้นด้วยเลยลูก เนี่ยเอา
อืม
จะเอามือเข้าไปทีลูกยาวนิ้วเข้าไปยาวนิ้วไป
หนูจะนิ้วแย่ เดี๋ยวมันกัดมือเรา
เดี๋ยวมันกัดโดนนิ้ว
ตอนนี้หลับเหรอ
นู่นให้ตัวนู้นด้วยนู่นไปไป
หลับแล้วลูก
น้องไปให้ตัวนู้นด้วยนู่นนู่น
โอเค
มาให้ฝั่งนี้ด้วย อ่ะ
อืม
อ่ะพี่ปิม
น้องระวังนิ้วนะลูกน้องระวังนิ้วนะคะ ระวังนิ้วนะคะระวังนิ้วนะคะ
ไปดิเนี่ยไปให้แพะกินลูก
มาตรงนี้สิลูกมาข้างนี้ อ่ะอ่ะอ่ะหนูให้ข้างนั้น
กระต่ายกินแครอท กระต่ายกินแครอท
โอ้โหตายแล้วเอาไม่ได้แล้ว
ป้อนนมด้วยให้แครอทด้วย
แม่ค้า กดนมหล่นลงไป
ครบหรือยัง
น้องน้องมันจะดูดนิ้ว
เอามือออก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 ค่ะ มานี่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 พอแล้วค่ะ
ให้แม่ค้าไป
หิวหิวหิว หิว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 
ร้อนจัง
ตาถ่ายรูปคนสวย ยิ้ม อุ้ยปลานิลตัวเล็กเลยเธอ ปลานิลตัวใหญ่มากแล้วนะ ไม่เห็นไหม ไม่น่าจะเห็นนะกล้องอ่ะแต่เนี่ยดูสิ โอ้โห หนูเห็นปลาไหมคะ หนูเห็นปลาไหมมานี่ยายจะชี้ให้ดูมา มานี่มาลงมา นี่นี่น้องเห็นปลาไหมนี่
อู้นี่ปลา
เห็นไหมคะ
นี่ปลาปลาตัวเบ้อเริ่มเลย
ปลาดำๆอยู่ในน้ำเนี่ย
อุ้ยปลา
นี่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  เดี๋ยวยายไปเอาอาหารมาให้นะคอยตรงนี้นะ ยายไปซื้ออาหารให้นะ
อุ้ยปลาเต็มเลย เห็นไหมนู่น นี่นี่นี่
มี
ยายไปซื้อนั้นมาให้แล้วเนี่ย ซื้ออาหารมาให้ปลานู่น
เอาลูก
อุ้ย
ดูสิ
โยนลงไปตรงนู้นดู
เห็นนะน้องไปหวานตรงนู้นคนเก่งเทใส่มือแล้วก็หวานไป เดี๋ยวนะ โอ้ อ่ะหนูเทตัวนี้หนูเทตัวนี้ตัวนี้รูใหญ่ เทเลยค่ะน่าเห็นไหม
มันลงน้ำที่ไหนหรอ
ใส่มือนะคะ เดี๋ยวใส่มือ ใส่มือนะคะ ใส่มือแล้วก็โยนไปไกลๆนะคะ
โยนไปไกลๆนะ
นี่
ให้น้องปิงโยนด้วย
โยนอย่างนี้ อ่ะ
น้องปิงโยนไป
โยนไกลๆนะลูก
น้องปิงโยนไกล
โยนไกลๆนะคะ โยนไปไกลๆ
นี่
นาน
น้องปิงโยนไปนู่นแล้ว
โยนไกลๆเลยนะลูก
เจ
อ่ะ เดี๋ยวเอาจากมือยายเนี่ย
ให้น้องปิงด้วยให้น้องปิงด้วยน้องปิงด้วย
อ่ะ หยิบจากมือยายโยนอ่ะ
เจ
อ่ะพี่ปิมหูปลาดุกตัวเบ้งเลยลูก อ่ะหยิบจากมือยายแล้วก็โยนไปลูก
เจ
อ่ะ
เจ
อันนี้ล้วงเลยลูกล้วงเลย อ่ะหยิบได้หยิบได้ อ่ะ นั่นโยนไกลๆนะคะ อ่ะพี่ปิมถือพี่ปิมถือนะคะหยิบไปเลยค่ะ นั่นนะลูก โอ้ตัวใหญ่จังเลยฮะ
ตัวดานแบบนี้
น่ากลัวจังเลยตัวใหญ่
น่ากลัวหรอกมันแค่
อ่ะโยนไปลูกโยน น่า
มันมาเลยอ่ะมันน่ากลัว
โยนไปไกลๆลูก นั่นแหละโยนไกลๆ
ขอก่อนให้
อู้ปลาดุกตัวเบิ่มเลยเนี่ย อู้
นั่นนะหนูปล่อยมือยายก่อน
มีปลาดุกปลาดุกดูปลาดุก
โยนเลยค่ะ
อู้นี่ปลาดุกปลาดุกปลาดุก
นี่พี่ขอก่อนให้
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะ
นี่
อ่ะ
อู้นี่ปลาดุกตัวใหญ่ใหญ่ นี่ปลาดุกดูปลาดุกดู ปลาดุกปลาดุก ปลาช่อนก็มีนะ
จ้าให้ปลากินไหมคะ
นี่มีปลาช่อนด้วย
เทดิคะ
นี่ปลาช่อนปลาช่อน
ระวังหนูจะตกลงน้ำด้วยนะ
นี่ปลาดุกปลาดุก
ได้ไหม
ปลาดุกปลาดุก มีปลาช่อนปลาช่อน
เทตรงนี้ หนูเทตรงนี้แล้วหนูก็หยิบโยน
ปลานิลปลาตะเพียนปลาช่อน
หยิบโยนลูกหยิบโยนหยิบ จ้าหยิบ ได้ไหมคะ ได้ไหม น่ะพอก่อน
นี่พี่อยากขอก่อน
อิ่มแล้วเหรอ
เอาพี่น้อง สวัสดีครั้ง ตอนนี้เราอยู่ตลาดน้ำสามพนาม เดี๋ยวจะไปดูลิง พาลิงไปดูลิงต่อที่ ห้วยสายใต้พี่น้องคอยติดตามนะครับผมเดี๋ยวไปกันเลยครับไปกันเลย